ตัวนี้นะคะเอวที่เหมาะใส่นะคะที่รักเอวยืดสุดนะคะจะอยู่ที่64เอวยืดสุด64เหมาะใส่เอว36ถึง60ขนมชั้นนะคะชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3และชั้นที่4เป็นวงขานะคะเป็นขาเป็นกางเกงเนี่ย40นิ้วเลยฉะนั้นไม่ต้องกลัวโป๊ครับข้างนอกเป็นกระโปรงข้างในเป็น
กางเกง
ข้างนอกเป็นกระโปรงนะคะข้างในเป็นกางเกงข้างนอกเป็นกระโปรงข้างในเป็นกางเกงนะคะกางเกงกระโปรงขนมชั้นใส่กับอะไรก็
สวย
ใส่กับอะไรก็
สวย
ใส่กับอะไรก็สวยดูเสื้อหลังให้หน่อยจ้ะถ้าใครรับตัวนี้ค่ะกางเกงกระโปรงขนมชั้นใส่กับอะไรก็สวยฟังใส่นะคะกางเกงกระโปรงขนมชั้นนะคะสีดำเสื้อกล้ามตัวในใส่เดี่ยวตัวในสีขาวแล้วก็เสื้อคลุมเทาแบบนี้ก็ได้กางเกงกระโปรงขนมชั้นถ้าใครรับนะคะมีดำสีเดียวใช่ไหมสีพื้นลูก
ใช่จ้ะ
พิมพ์รหัสคือ
กอไก่742ดำ
กอไก่
742ดำ
กอไก่742ดำฮะกางเกงกระโปรงขนมชั้นนะคะไม่ได้มีแต่สีพื้นนะกอไก่742นะคุณพี่กอไก่742จัดให้แล้วนะพี่จ๋าขอบพระคุณมากจ้ะกอไก่742กางเกงกระโปรงขนมชั้นนะคะสีที่ฟังใส่คือสีดำด้วยจ้ะเติมแค่ดำสีอื่นยังไม่มาเลยแม่สีอื่นยังไม่มาเลยถ้าใครรับตัวนี้นะคะกอไก่742ดำขอบอกเลยขายดีคือดำขาวตาลนูดอะแล้วก็สีครีมเนาะกอยเนาะ
ไม่โป๊ครับพี่
อ่ะ ไม่โป๊ค่ะแม่เพราะว่านี่เลยค่ะชั้นที่1ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3นะมี3ชั้นกั้นไว้และข้างล่างเป็นกางเกงล่างสุดนะคะจะเป็นกางเกงขาสั้นฉะนั้นแม่ไม่ต้องกลัวโป๊ค่ะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังใส่แล้วไม่มีเข้าวินกอไก่742นะคะสีดำค่ะ